มาดู Paddle Shift ตัวโหมด Sport Plus นะครับ 2 เกียร์ครับ 2 เกียร์เท่านั้น เกียร์ที่ 3 ไม่มีถนนวิ่งแล้ว นี่แหละครับ สปอร์ตในร่าง SUV ต้องโดน
Perfect. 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 Perfect.
สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ พรีเมียมนะครับ เป็นรถ SUV แบรนด์ซูเปอร์คาร์นะครับ เราอยู่ใน Porsche Cayenne นะครับ Cayenne S E Hybrid นะครับ หรือ Cayenne Plug-in นะครับ เป็น E Plug-in นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นปี 2017 เป็น ตัว Generation ที่ 4 นะครับของ Cayenne เนาะต้องใช้คำว่าจริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่า 3 หรือ 4 นะครับเขาจะเรียกว่าเป็น minor หรือไม่แน่แต่อันเนี้ยเอาง่ายๆคือตั้งแต่ปี 2014 มานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ตั้งแต่ปี 2014 มาแล้วนะครับ จะเป็นเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้เนี่ย เห็นข้างนอกเนี่ยเห็นเป็นรถรักโลกนะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะมาขับ แล้วก็รีวิวให้ดูว่าจริงๆเนี่ยลุคข้างนอกมองเนี่ยอาจจะเป็นรถ Cayenne ธรรมดานะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าคนที่ต้องการรถสปอร์ตที่ขับมันเนี่ย ผมว่า e-plug-in ตัวนี้นี่มันมากนะครับ แล้วโชคดีมาก วันนี้ฝนตกด้วย โชคดียังไงนะครับ เราจะได้รู้สมรรถนะของรถจริงๆ ตัวนี้นะครับ gen นี้นะ ตัวนี้จะเป็น e-plug-in นะครับ เป็นรถไฮบริดนะครับ ที่เป็น full เขาเรียกว่า full hybrid แล้วกันนะครับ จริงๆ สเปคมันอะตัวเดียวกับตัว Panamera SE เหมือนกันนะครับ ตัวสเปคของมันเนี่ย มันจะเป็นเครื่องเบนซิน 3.0 ลิตรนะครับ มี supercharge ทำงานคู่กับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นการขับเคลื่อน4ล้อเนี่ย ให้แรงม้าประมาณ 416 แรงม้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งแรงบิด มหาศาลเลย ด้วย body ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ประกอบกับเกียร์ PDK นะครับ PDK จริงๆอ่ะ ถ้าคนที่ใช้ Porsche นะ มันคือ Porsche Dual Clutch มันคือเกียร์ ที่ขับสนุกมากนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเกียร์เร็วมากสำหรับของ Porsche เนาะ เป็น PDK เป็น Tiptronic 8 Speed นะครับ มี Paddle Shift มา Feeling ที่ผมลองขับเนาะ จริงๆมันได้น้องๆ Feeling ของรถสปอร์ตของ Porsche เลยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะโหมด Sport Plus เนี่ย ตัวนี้จริงๆเราสามารถเลือกโหมดการขี่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆมีโหมด Comfort Sport Sport Plus แล้วก็จะมี e-Power ที่สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้ ซึ่งจริงๆ พลังงานไฟฟ้าตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ กว่าตัว gen ที่แล้วนะครับ มีแบตที่รองรับเก็บพลังงานได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถขับด้วยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยได้ประมาณ 120 กิโลเมตร ด้วยความเร็วประมาณ 120 125 กิโลเมตรได้เลยนะครับ ประมาณ 30-40 กิโลเมตรนะครับ ไฟฟ้าเพียวๆนะ รักโลกมากนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันทาง Porsche เขาเคลมไว้ที่ 30 กว่ากิโลเมตรต่อลิตร แต่ผมว่าคนขับระดับนี้คงไม่ได้ ถ้าซื้อรถราคาออกตอนใหม่ประมาณ 7 ล้านกว่าแบบนี้ คงไม่ได้ซีเรียสเรื่องประหยัดน้ำมันหรอกครับผมว่า แต่ผมว่าความแรงเนี่ยใช้ได้0-100คือ 5.9 วิ นะครับ โหมด option มันค่อนข้างทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในโหมด Comfort นะครับ ถามว่าความรู้สึกที่ผมขับอยู่ตอนนี้เนี่ยคือ นี่คือเราขับบนถนนมีน้ำตามถนนนะครับ จากที่ผมลองเหยียบดูเราจะรู้เลยว่าจริงๆการขับเคลื่อนของเขาเนี่ยมันทำให้ขับในพื้นที่แบบนี้ได้ง่ายมาก นี่ผมลองเหยียบสุดนะครับ เรารู้เลยว่า ช่วงล่างนิ่มมากนะครับ แล้วก็การขับไปบนถนนที่ลื่นแบบนี้เนี่ย ผมไม่รู้สึกอ่ะ จริงๆคนนั่งน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าไม่รู้สึกเลยว่าเหมือนตอนนี้ เราขับอยู่บนฝนตก นะครับ ช่วงล่าง Airmatic เขาดีมากนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับช่วงล่างได้หลายระดับเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาลองเหยียบในโหมดของสปอร์ต ถ้าโหมดสปอร์ตนะครับ เนื่องจากวันนี้ เราน่าจะไม่ได้ลองในโหมด Sport Plus แน่ๆเลย เนื่องจากฝนตก แต่มันทำให้ผมรู้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้สำหรับคนที่ต้องการรถสปอร์ตนะครับ แล้วต้องการรถที่มันอเนกประสงค์ด้วยใช้งานด้วยนะครับ ผมแนะนำเลยนะ Cayenne S E Plug-in Hybrid ตัวนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับดูนะ นี่คือโหมดสปอร์ตนะครับ โอ้ นี่บนถนนลื่นนะครับ เราแค่เหยียบสั้นนะ อันนี้ถนนไม่มีรถนะครับ รู้เลยว่าตอนนี้เนี่ย เบรกทำงานได้ดีมาก ช่วงล่างทำงานได้ดีมาก นี่ถนนลื่นนะครับ ถ้าเป็นรถธรรมดาเนี่ย ผมว่าไม่ใช่แบบนี้แน่นอน มันดีจริงๆครับ จากว่าฝนตกแล้วเราไม่มีโอกาสได้ลองขับแบบซิ่งๆแน่เลย เดี๋ยวเราไปดูสเปคกันดีกว่านะครับ ว่าสเปคของตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ
มาดูสเปคของ Porsche Cayenne S นะครับ เป็นตัว E Plug-in Hybrid นะครับ ตัวนี้รุ่นปีเป็นรุ่นปี 2017 ใหม่มากนะ ผมบอกก่อนเลยว่าตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นตัวเป็น Cayenne ตัวใหม่แล้วนะครับ จริงๆ เครื่องตัวนี้เป็น generation ที่ 4 ที่บอกว่าจากตัวไฮบริดตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้างนอกดูเฉยๆ แต่ข้างในแรงมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3.0 ลิตร ที่เป็นเบนซิน supercharge นะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าแรงม้ารวมกันประมาณ 416 มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอาไว้ง่ายขับเคลื่อน 4 ล้อเป็น full time นะครับ การทำงานควบคู่ระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานกันได้smooth มาก 0 ถึง 100 เนี่ยเขาเคลมกันไว้ที่ 5.9 วิ รถ body ขนาดนี้ 5.9 วิต้องลองดูนะครับ แรงดึงเนี่ย ถ้าคนที่เข้าใจง่ายๆนะ เอางี้ดีกว่าว่าตอนต้นเนี่ยดึงมากนะครับ เพราะมันเป็นการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบคือ ตัวนี้ทำงานคู่กับเกียร์ PDK Tiptronic นะครับ 8 speed นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันเนาะ แต่จะบอกว่าถ้าเรื่องเกียร์เนี่ยพอร์ชดังอยู่แล้วนะครับ มาดูข้างหน้าเนาะ อย่างที่ผมเคยรีวิวให้ดูนะครับ Cayenne เนาะ มันจะมี 2 ตัวคือ Gen 3 กับ Gen 4 แล้วกัน ในปีใกล้ๆกันเนี่ยมันจะต่างอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยไฟมันจะเป็นไฟใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นไฟซีนอนนะครับ พร้อม LED 4 มุมนะครับ ตามสไตล์ของ Porsche ตัวใหม่นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เนี่ยไฟจะติดอยู่กับฝากระโปรงแล้วนะครับ ถ้าตัวก่อนหน้านี้จะแยกกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ LED แล้วนะครับ เป็นกั้นเป็น LED ยาวนะครับ ช่องดักลมเนี่ยผมบอกเลยว่าสปอร์ตมากนะครับ มาดูข้างๆนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าพอเป็น e plug-in hybrid นะครับคาลิเบอร์จะเป็นสีเขียวตัดลายเดียวกับ e plug-in hybrid ตัวนี้เลย ตัวล้อจะเป็นล้อขนาด 21 นะครับ เป็น 29535 R21 นะครับ ผมว่าพอดีซุ้มและใหญ่มากนะครับ เป็นล้อที่ต้องสั่งเพราะปกติเนี่ย ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะมีล้อ 20 คือสเปคของพอร์ชนะครับ จริง ๆ สั่งได้หมดเลย แต่ตัวนี้สั่งมาเป็นขอบแม็กขอบ 21 นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยว ตัวนี้เป็นราวหลังคานะครับ พร้อมซันรูฟข้างบนนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ตัวข้างหลังจะมีแบบเขียนเลยนะครับ ว่าเป็น Porsche Cayenne S นะครับ ถ้าเป็นตัว E Plug-in Hybrid เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีแถบสีเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED ตัวใหม่แล้วนะครับ นะ ตัวใหม่เนี่ยจะโค้งลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟหลังด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกหลังพร้อมท่อคู่นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นท่อคู่ที่ลงตัวนะครับ คือชุดนี้จริงๆอ่ะเอาไปเนี่ยไม่ต้องแต่งแล้วนะครับ ซิ่งได้เลย นะครับ มาดูสภาพเนาะ รถคันนี้นะครับ ออกจากศูนย์มาปี 2017 นะครับ รถคันนี้นะครับ ปี 2017 นะครับ อยากให้ดูสภาพไมล์เพียงแค่ 14,000 เท่านั้นนะครับ ดูสภาพได้เลยนะครับ สภาพใหม่นะครับ ข้างบนตัวนี้ยังใหม่มากนะครับ โอเค มาดูตัว Cayenne plug-in นะครับ อย่างแรกเนาะ ถ้าเป็น plug-in เนี่ยแบตจะอยู่ตรงนี้นะครับ แบตจะเป็นลิเธียมไอออนนะครับ ตัวแบตตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม กำลังนะครับ แล้วก็เก็บได้เยอะขึ้นกว่าตัวเดิม เอาง่ายๆว่าตัวนี้เนี่ยขับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช้แบตอย่างเดียวเนี่ยขับได้ประมาณเกือบ 40 กิโลเมตรนะครับ ขับได้ความเร็วสูงสุดโดยเฉพาะแบตเตอรี่อย่างเดียวเนี่ยได้ประมาณ 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทีเดียว แรงมากนะครับ ตัวนี้จะมีการปรับลดโช้คนะครับ ให้ต่ำลงและสูงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองกดดู เดี๋ยวจะรู้เลยว่ารถเนี่ยระดับมันจะต่ำลงนะครับ โอเคไหมแล้วก็มีการปรับได้เป็น 40 20 40 ได้เลยนะครับ โอเค เป็นปรับไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าออปชันข้างในมีอะไรบ้าง มาลองดูในรถนะครับของตัว Cayenne S E Hybrid นะครับโอเคนี่กุญแจเนาะแจทรง Porsche อยู่แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นการจิ้มเข้าไปนะครับแล้วหมุนเดี๋ยวเราสตาร์ทกัน ไม่ต้องสงสัยนะครับ ตอนนี้รถติดแล้วนะครับ รถตอนนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมเซตอันนี้ให้ดูนะอย่างแรกนะครับตัวนี้ดูพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยตัวนี้เป็น multifunction นะครับหุ้มหนังเนาะ นะครับเป็น จริงๆมันทรงเดียวกับ ตัว Porsche 918 Spyder นะครับเป็นรถสปอร์ตที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะ มี Powder Shift ด้วยเหมือนกันเลยทรงเดียวกันเลยนะครับนะตัวนี้จะเป็นตัว ออปชันทางฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นออปชันที่สามารถคุมฝั่งนี้ได้ มาดูตรงจอก่อนแล้วกันนะครับ ตัวจอเนี่ย จะเป็นจอสไตล์ Porsche อยู่แล้วนะครับ เป็นวงกลม 5 จอนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวอุณหภูมิกับ ความจุของแบตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับแบตนะครับ ว่าชาร์จ แล้วก็ boost นะครับ แล้วแต่โหมดที่เราเลือก ตัวนี้นะครับจะเป็นตัววัดรอบนะครับ แล้วก็ตัวตรงกลางที่เป็นเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น info ต่างๆนะครับ เวลาเราดูเนาะเราสามารถ setting จากตรงนี้ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกรถ oil limit นะครับ อุณหภูมิต่างๆนะครับ setting ต่างๆเนี่ยสามารถ setting ตรงนี้ได้หมด จริงๆค่อนข้างเยอะเลยเนาะโอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว audio นะครับ ตัวมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นรถที่มี map ไทยแล้วด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ลากเป็น map ไทยได้เลยนะครับ เนี่ยหมุนจากตรงนี้ได้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็ ตัวยางนะครับ แล้วก็ energy flow เนาะ เกี่ยวกับ แบตไฮบริดนะครับ แล้วก็นี่พวกตัว ชาร์จแบต เป็น e-power assist มุมขวาเนี่ยก็จะเป็น น้ำมันนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่ start เนาะ ไฟนะครับ แล้วก็ปลั๊ก แล้วก็เกียร์ แล้วก็เบรกมือนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะ mem นะครับ เบาะเต็มด้วยนะครับ mem 3 ระดับพร้อมล็อก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจกนะครับ แล้วก็ตัวเปิด ฝาท้ายข้างหลังนะครับ ตัวเปิดน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค มาดูตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอ PCM นะครับ ตัว Porsche ตัวจอกลางของ Porsche นะครับ โอเค จริงๆ ออปชันมันค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค มาดูตรงกลางแล้วกันเนาะ ถ้าเกี่ยวรายละเอียดเกี่ยวกับรถนะครับ เราเข้าตรงนี้ก่อนแล้วเรามาดูที่รถก่อนนะครับ อันนี้จะเปรียบกับ setting ที่เกี่ยวกับรถเนาะ อย่างแรกดูไฮบริดนะครับ เราดู energy flow ของมันได้นะครับ ว่ามันเป็นเครื่องเก็บที่แบต converter กลับไปมายังไงนะครับ ตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เขาเคลมไว้ที่ 30 กว่า ผมบอกประหยัดมากนะ เมื่อกี้ผมบอกไปซิ่งมารอบนึงนะครับ ใช้น้ำมันไปแค่ 21.5 กิโลเมตรต่อลิตรเองนะครับ ประหยัดมาก อันนี้ก็คือ การ ตั้งทริปต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นทริปปกตินี่คือ assist ต่างๆนะครับ อันนี้มี ตัวช่วยถอยหลังเนาะ เป็นกล้องถอยหลังนะครับ โอเค ตัวนี้ก็เซตอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เซตได้เหมือนกับฝั่งขวาที่หน้าจอนะครับ เซต air condition เซตล็อก เซตทุกอย่างเนาะ มาดูต่อนะครับ มาดูที่ home ต่อ ตัวนี้เป็นวิทยุนะครับ ต่างๆเนาะ ผมว่า UI ใช้ง่ายนะครับ UI ใช้ค่อนข้างง่ายแล้วนะครับ สวยดี นะครับ media ต่างๆ เล่นอะไรได้บ้าง มี Jukebox นะครับ แล้วก็มีเป็นพวก USB เล่นได้เลยนะครับ โทรศัพท์ จอ Navigator นะครับ สามารถใส่ Destination ตรงนี้ได้ ก็ใช้ง่ายดีนะครับ อันนี้เป็น map จิ้มได้นะครับ อันนี้เป็นแอปต่างๆนะ โอเค ซึ่งเราต้องใช้แอปมาเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นที่ใส่ USB นะครับ เนี่ยเป็น SD card นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็น CD ธรรมดานะครับ เลื่อน track มีปรับ คือปรับจากกดเป็น touch screen แล้วก็จะหมุนจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเสียงเนาะ โอเค มาดูข้างล่างนะครับ แอร์เป็นแอร์แยกโซนซ้ายขวานะครับ ตามสไตล์ Porsche อยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิ อันนี้เป็นความแรงของพัดลมนะครับตัวนี้ก็ถ้ากด sync ก็คือสามารถปรับพร้อมกันทั้งสองอย่าง ไฟฉุกเฉินอยู่นี่นะครับ นะ อันนี้ตัวช่วยในการลงเขา นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ไฟตัดหมอกนะครับอันนี้คือเปิด Air Max โอเค ตัวนี้เป็นแบ่งโซนนะครับ บนกลาง แล้วก็ล่างแล้วก็ออโต้นะตัวนี้เป็นเบาะอุ่นนะครับ เนื่องจากเป็นรถนำเข้า ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเนาะพอมันเป็น S Hybrid มันเป็นตัวที่เป็นขับเคลื่อน4ล้ออยู่แล้วนะครับ โหมดการขับขี่เนี่ยได้หลายแบบที่ผมลองแรก ๆ จะเป็นโหมด Comfort นะครับ แต่ถ้าต้องการโหมดสปอร์ตเนี่ยก็เร้าใจแล้วเนาะแต่โดยเฉพาะ Sport Plus นะครับ Feeling Sport Plus เนี่ยแล้วกดสปอร์ตตรงนี้อีกทีนึงเนี่ยเหมือนคุณขับ Porsche Feeling ความดึงนี่คือ Porsche พวก Boxster หรือ Cayman หรือขับรถสปอร์ตของ Porsche ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี 2 อย่าง e-power คือ ใช้ แบตเตอรี่ช่วยในการขับนะครับ e-charge ก็เอาไว้ชาร์จนะครับ อันนี้ก็ติด traction control นะ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะ สภาพดีมากนะครับ ที่วางนี้มีปั๊มโลโก้ Porsche หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เสียบ USB กับที่ชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้เนี่ยลำโพงจะเป็น Bose ด้วยนะครับโอเคไหม จะเห็นเลยว่าทุกอย่างใหม่มากนะครับ เบาะเนี่ยเบาะสีครีมเนี่ย เบาะยังไม่โทรมเลยนะครับ ข้างบนมีซันรูฟยาวถึงข้างหลังเลยนะครับ โอเค ดูเบาะข้างหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟ โอเคไหมครับ ดูเบาะข้างหลังนะครับ เบาะนี่จริงๆนั่งสบายมากนะฮะ สามารถนั่งได้ 5 คนนะฮะ ตรงกลางก็นั่งได้นะครับ แต่ถ้าสบายมันก็นั่ง 4 คน ตรงกลาง ดูนะครับ เบาะทุกตัวมีปั๊มลาย Porsche หมดนะครับ ดู ที่วางมือตรงกลางนะครับ ที่วางแก้วนะ จะเห็นถึง สภาพดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ารถคันนี้สภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ไปดูกันครับ ผมได้ test Porsche Cayenne SE Hybrid เป็นตัวรถ Plug-in นะครับ ต้องรีบปิดเพราะฝนตกแล้ว วันนี้รถคันนี้เหมาะกับใครสำหรับคนที่ต้องการหา Porsche นะครับ ที่เป็นตัวใหม่ๆแล้วนะครับ ออปชั่นเต็ม ออปชั่นครบ ราคาโอเคนะครับ ที่สำคัญคือไมล์น้อยมากนะครับ รถคันนี้รถมือเดียวไมล์เป็นแค่ 14,000 กว่าเท่านั้น ข้างในใหม่หมดนะครับ0ถึง100 5.9 วิ นี่คือรถสปอร์ตเลยนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยมาดูก่อนนะครับ สีดำภายในสีเบจนะครับ รถแม็กขอบ 21 ด้วย ราคาเพียงแค่ 4,490,000 บาท หรือถ้าใครต้องการราคาไหนเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ เป็นรถรุ่นพี่ผมสุดที่รักที่เขาอยากขาย ใครสนใจก็คอมเมนต์มาได้นี้หรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ สนใจคันนี้อยากคุยราคา add ไลน์มารถสภาพสวยจริงๆนะครับ ก่อนไปฝากช่อง KNOW Name ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่ผมยืนกลางฝนรีวิวให้ทุกคนดูเลยนะ สวัสดีครับ